สวัสดีค่ะจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ตอนนี้เป็นประเพณี สารทเดือน10นะคะ ตอนนี้ขบวนของโรงเรียนบ้านพรานประชานุเคราะห์นะคะ ได้เคลื่อนขบวนมาแล้วนะคะ เป็นประเพณีโบราณนะคะ ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษปู่ย่าตาทวดเป็นร้อยๆปีแล้วนะคะ ประดับประดาด้วย ขบวนแห่ที่มีดอกไม้ สวยงามนะคะ ก็จะมีพิธี ฟ้อนรำนะคะวันนี้ สืบสาน ศาสตร์เดือน10นะคะ โรงเรียนบ้านพรานประชานุเคราะห์นะคะ ก็จะมี เด็กนักเรียนนะคะ ชั้นประถมนะคะ ได้ฟ้อนรำนะคะ ปีนี้ก็จะมี เป็นผ้าสิ้นนะคะ สวยมากนะคะ ก็จะมีเด็กๆนะคะ มาฟ้อนกันนะคะ วันนี้แดดค่อนข้างร้อนนะคะ เด็กๆก็ได้ฟ้อนรำกันนะคะ เป็นโรงเรียนบ้านพรานประชานุเคราะห์นะคะ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ก็เป็นประเพณี แดนนนตาโบราณนะคะ นี่ก็เป็นโรงเรียนพรานวิบูล ลวิทยานะคะ ตำบลพรานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ปีนี้เราก็จัดประเพณีที่ ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมนะคะแซนโดตานะคะ เป็นศาสตร์เดือน10นะคะ นี่เป็นโรงเรียนพรานวิบูลย์วิทยานะคะ ชั้นมัธยมศึกษา ชั้นปีที่1ถึง มัธยมศึกษาปีที่6นะคะ แซนโดนตานะคะ ค่ะตอนนี้ประเพณี แซ่ดอนตาลนะคะ
ศรีสะเกษ เป็นเขตแดนประสาทของกระเทียมทุเรียนภูเขาไฟขอพรดังใจหลวงพ่อปู่ เชิญชวนศรีสะเกษ เป็นเขตละดอกดงลำดวนสวนสมเด็จหลากวัฒนธรรมพวกเราร้องรำเลิศล้ำสามัคคีพวกเราร้องรำเลิศล้ำสามัคคี ดินแดนแห่งอารยธรรม ผู้นำตั้งจะสร้างเมืองนำมาซึ่งความรุ่งเรือง เมือง สีเผ่าไทย เป็นเมืองแห่งการกีฬาศรัทธาความมีน้ำใจ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยคือหัวใจการเป็นนักกีฬาผูกพันนักสัญญารวมไทยเป็นหนึ่งเดียว ทลักเที่ยวผาบอยแดงชมแสงตะวันก่อนไทย เมืองจันทร์กราบขอพรพระเจ้ายันเจ้ารู้แสนสายชมพระธาตุเมืองจันทร์ห้วยทับทันกูจรัสรวมศรัทธาแซ่บแค่นาไก่ย่างไม้มาดัง ดอนหวยว่าตาเวียงผู้สร้างช้ำโอ้สิลำกระจาย
ดีค่ะ ดีคนสวย ค่ะ ร้อนมากวันนี้
วังหินเมืองเก่าเอาสีสะเกต สู่สังขารสมัย คงสิงห์ผู้สมบันดาลใจ กล่าวสุขใจมีความเป็นสวัสดี ทุกผักประเพณีสโนบางอร่อยลาไข่เค็มไข่ ปราสาทกราบโค้งไปให้ธรรมชาติ
เทโทษนะคะ ตาไม่ค่อยนั่น อันนี้ยังวิดีโออยู่เนาะสีแดงอยู่ใช่ไหมลูกโอเคขอบใจมากจ้ะ นี่ก็เป็นพรานใต้ตะวันตกนะคะ แซนโดนตา งานประเพณีโบราณนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้าน ขี้เหล็กแล้วนะคะ ขบวนแห่ประมาณ ตอนนี้กิโลกว่าแล้วนะคะ ดีค่ะ ร้อนแดดวันนี้ <laughs> วันนี้แดดร้อนมากนะคะ ตอนนี้เราอยู่บ้านขี้เหล็กแล้วนะคะ ตอนนี้ขบวนแห่ พานใต้ตะวันตกนะคะ สวยค่ะดีขึ้นแล้ว จะอ้วนแล้ว ตอนนี้ขบวนแห่ยังไม่หมดนะคะ วันอยู่ที่บ้านขี้เหล็กนะคะ ตำบลพลานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ตอนนี้วิดีโอ ถ่ายยาวไปเลยนะคะ นี่อยู่บ้านโนนสวรรค์นะคะ ตำบลพลานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเป็นขบวนแห่บ้านโนนสวรรค์นะคะ สวยมากค่ะ มีขบวนอีกไหมข้างหลัง มีอีกกี่ขบวนคะ หมดแล้วบอก เหรอ ตอนนี้ก็ ถามพี่เขานะก็เหลือประมาณอีกหนึ่งขบวนนะคะ ตอนนี้วันก็เดินประมาณ เกือบกิโลแล้วนะคะ ขบวนนี้ยาวมากนะคะ ถึงบ้านโนนสวรรค์นะคะ ตำบลพลานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ เราก็จะไปสุดที่ขบวนสุดท้าย ก็จะสุดแค่นี้นะคะ แล้วก็ได้แห่สารทเดือน10กัน อย่างมีความสุขนะคะ วันก็จะเดินไปที่ วัดสุพรรณรัตน์อีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้วันขอบคุณมากนะคะ